หน่อไม้เป็นผักที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง มีใยอาหารมาก แต่ก็มีโทษ หรือข้อควรระวังที่สำคัญที่คุณควรรู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวบางชนิด และอันตรายที่มาจากสารพิษตามธรรมชาติ นี่คือโทษและข้อควรระวังหลักๆ ของหน่อไม้ 1. อันตรายจากสารไซยาไนด์ หน่อไม้สดตามธรรมชาติ มีสารพิษที่เรียกว่าไซยาไนด์ในรูปแบบของสารประกอบไซยาโนไกลโคไซด์ สารพิษนี้เป็นอันตรายต่อร่างกาย และอาจทำให้เสียชีวิตได้ หากได้รับในปริมาณมาก อาการเมื่อได้รับพิษ ปวดศีรษะ คลื่นไส้ อาเจียน มึนงง หายใจลำบาก ความดันโลหิตต่ำ และอาจรุนแรงถึงขั้นหมดสติ หรือเสียชีวิต วิธีป้องกัน ต้องปรุงหน่อไม้ให้สุกด้วยความร้อนสูงก่อนรับประทานเสมอ การต้มในน้ำเดือดนานอย่างน้อย 10 ถึง 30 นาที แล้วเทน้ำทิ้ง สามารถช่วยลดปริมาณสารไซยาไนด์ลงได้มากกว่า 90% 2. ผลกระทบต่อผู้ป่วยโรคเกาต์ หน่อไม้จัดเป็นพืชที่มีสารพิวรีนในระดับปานกลางถึงสูง การรับประทานหน่อไม้ในปริมาณมากอาจส่งผลกระทบต่อผู้ป่วยโรคเกาต์ ผลเสีย สารพิวรีนเมื่อเข้าสู่ร่างกายจะถูกเผาผลาญและเปลี่ยนเป็นกรดยูริก การมีกรดยูริกในเลือดสูง เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดอาการปวดข้อเฉียบพลัน หรือภาวะเกาต์กำเริบ ข้อแนะนำ ผู้ป่วยโรคเกาต์ควรจำกัดปริมาณการบริโภคหน่อไม้ให้เหมาะสม หรือหลีกเลี่ยง หากมีอาการกำเริบบ่อย 3. ผลกระทบต่อผู้ป่วยโรคไต หน่อไม้อาจไม่เหมาะสมสำหรับผู้ที่มีภาวะไตเสื่อม หรือไตทำงานบกพร่อง เนื่องจากเหตุผลเดียวกันกับผู้ป่วยโรคเกาต์ ผลเสีย เมื่อไตเสื่อม ไตจะไม่สามารถขับกรดยูริกส่วนเกินออกจากร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้กรดยูริกสะสมในเลือดได้ง่ายขึ้น และอาจเป็นสาเหตุของภาวะแทรกซ้อนที่ไต ข้อแนะนำ ผู้ป่วยไตควรปรึกษาแพทย์หรือนักโภชนากรเพื่อกำหนดปริมาณที่เหมาะสม 4. ปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร หน่อไม้มีปริมาณใยอาหารที่ไม่ละลายน้ำสูง ซึ่งดีต่อระบบขับถ่าย แต่หากรับประทานมากเกินไปหรือดื่มน้ำน้อย อาจทำให้เกิดปัญหาได้ ผลเสีย อาจทำให้เกิดอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ มีแก๊สในกระเพาะอาหารได้ง่าย และหากได้รับใยอาหารสูงเกินไป โดยมีน้ำไม่เพียงพอ อาจทำให้อุจจาระแข็ง และเกิดอาการท้องฝืดได้ ข้อแนะนำ รับประทานในปริมาณพอเหมาะ และดื่มน้ำตามให้เพียงพอ
5. ความเสี่ยงจากเชื้อโบทูลินัมในหน่อไม้ปี๊บหรือหน่อไม้ดอง หน่อไม้แปรรูปโดยเฉพาะหน่อไม้ดองหรือหน่อไม้ปี๊บที่ผ่านกระบวนการผลิตที่ไม่สะอาด และให้ความร้อนไม่เพียงพอ อาจมีการปนเปื้อนของเชื้อแบคทีเรียคลอสตริเดียมโบทูลินัมซึ่งสร้างสารพิษโบทูลินัมท็อกซิน อันตรายร้ายแรง สารพิษนี้เป็นอันตรายร้ายแรงต่อระบบประสาท อาจทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรง พูดไม่ชัด กลืนลำบาก และอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ วิธีป้องกัน เลือกซื้อหน่อไม้แปรรูปจากแหล่งผลิตที่น่าเชื่อถือ และนำมาต้มซ้ำด้วยความร้อนสูง ตามคำแนะนำก่อนบริโภค สรุปข้อควรระวัง ต้องปรุงสุกเสมอ ห้ามรับประทานหน่อไม้ดิบเด็ดขาด ต้องต้มในน้ำเดือดอย่างน้อย 10-30 นาที ผู้ป่วยโรคเกาต์และโรคไต ควรจำกัดหรือหลีกเลี่ยงการบริโภค ปัญหาท้องอืด ควบคุมปริมาณการกินและดื่มน้ำให้มากพอ หน่อไม้แปรรูป เลือกซื้ออย่างระมัดระวัง และนำมาต้มซ้ำก่อนบริโภค หากบริโภคอย่างถูกต้องและเหมาะสมกับสุขภาพ หน่อไม้ก็เป็นอาหารที่ดี และมีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ